มีใครรู้จักหลวงพ่อเมียนกัลยาโนไหมพี่ หลวงพ่อเมียนกัลยาโนพี่ วัดบางจะเนียงจังหวัดบุรีรัมย์มีคนรู้จักท่านไหม พี่เพื่อนขอหนึ่งชุดเหลือไหมอ่ะเหลือครับ พี่ภัครดาหนึ่งชุด อ่ะ รู้จักให้คนรู้จัก คนที่รู้จักเท่านั้น ถึงจะได้ครอบครองท่าน หลวงพ่อเมียน นะ หลวงพ่อเมียนครับนะกัลยาโนนะครับรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับวัดบางจะเนียงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วพระตัวนี้นะครับปี 2557 ตอนนี้ปี 67 พระ 10 ปีเต็มราคาออกวัดตอนปี 57 199 เป็นพระปิดตาจัมโบ้โอ้โหเนี่ย ปิดตาจัมโบ้นะครับเป็นรายการจองนะครับนะ แล้วเป็นตัวกรรมการนะครับนะ เป็นตัวกรรมการครับตัวกรรมการจะฝังพลอยแดงตะกรุดเงิน2ดอก นะนี่กรรมการจะฝังพลอย1เม็ดตะกรุดเงินคู่ ข้างหลัง เป็นขุนแผนอย่างนี้นะครับแปะจีวรหลวงปู่ หลวงพ่อเมียน นะมี2สี มีใบลานกับพุทธผงว่านนี่ตะกรุดเงิน สวยไหมสวยเหรอเอาไปเก็บ ข้างหลังฝังเหล็กไหลพวกนี้เหล็กไหลหลวงพ่อเมียนแล้วมีเกศาด้วยนะ ราคาออกวัดองค์ละ199พระปี57ตอนนี้ปี67พระ10ปีเต็ม มีทั้งหมด10คู่ให้ปิดเป็นคู่นะคู่หนึ่งก็ดำหนึ่งขาวหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า1คู่นะครับมีทั้งหมดแค่10คู่หยิบมาน้อยเอาไปคู่ละ199เนี่ย ผมว่าจะขายองค์ละ100เอาไปคู่ละ199แล้วกัน หาอะไรให้ป๊ากินหน่อย
น้องเบน
ฮะ
อยู่ในห้องแมวในห้องมีบอลเนาะ
น้องเบน ไอ้นี่มันขอราคา หมูมา
เดี๋ยวให้น้องเมย์ไปตอบ
เอากินอะไร เอาไก่ไหม
พากิ่งปิดได้เลยไหมครับ พากิ่งปิดได้เลยไหมครับพากิ่งปิดได้เลยครับพี่ ปิดได้เลยครับถ้าพี่โอนเลยพี่ได้ยอดเลยครับรับพระวันที่5ทั่วประเทศครับ นะแต่ผมไปรับพระที่วัดวันที่5ส่งของได้วันที่6ครับ เดี๋ยวดู199มีใครบ้าง พระ10 ปีพี่ยังขายราคาต่ำจองอยู่เลยผมขายแบบไม่รู้ผมขายแจกไป พี่เต๋า2คู่ พี่เต๋า2คู่ พี่เต๋า2คู่
เท่าไหร่นะ
คู่ละ199 398 บาท พี่ธนันชัย1คู่ จะคู่นะพี่ใครไม่ทันเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ใหม่ ไม่กล้าเอาขึ้นมาเยอะกลัวคนไม่รู้จักแต่ถ้าใครรู้จักน่าจะรู้ครับว่าพาเล่นกันแรง
ร้อย
ปิดพากิ่งปิดพากิ่งเดี๋ยวพี่หลังบ้านนะเดี๋ยวผมออกใบจองให้ครับ อาสดะ1คู่พี่นายพล4คู่ อาสดะ1คู่ นายพล4คู่ครับ พี่สิริชา1คู่พี่วี พี่สิริชา1คู่พี่วีรวัฒน์1คู่ครับ พี่วีรวัฒน์2คู่ไม่ทันทันคู่เดียวพี่ นอกนั้นท่านอื่นไม่ทันพี่นะครับรอพรุ่งนี้แล้วกันนะขออภัยทีครับ
ฮะ ก็ไม่ใช่ก็เขียนอย่างนี้
อันนี้ใครอะ
ใครวะอาสดะปะ
อัสดามาแล้ว
ไม่ใช่สิริชากับ
ชานาอะไรเหรอที่มันพูดเยอะ
มา
พี่สิริชากับพี่วีรวัฒน์ไม่เกี่ยวปองเอาเมื่อกี้ นายพล4คู่นะ
อ่ะ
อืม มีคู่
4คู่
บวกอีก
พี่วีรวัตรอะ
ใครนะคนเนี้ย
เมื่อกี้ไง ปิดพระกิ่งหนึ่งองค์ได้ครับปิดพระกิ่งหนึ่งองค์เดี๋ยวหลังบ้านมาเลยนะพี่ตอนนี้ในกลุ่มขายกันองค์เนื้อทองแดงองค์ละ 3,700 แล้วนะ <coughs> ทองแดงขาย 3,700 แล้วนะพี่ แล้วก็มีชุดทองคำอยู่ชุดหนึ่งอะแต่ว่าน่าจะเก็บเองนะ อ่ะอันเนี้ยผมมีแค่ไม่กี่เหรียญนะผมเอาให้พี่เก็บแล้วกัน หลวงปู่จือวัดเขาตะเงาอุดมพร เหลืออยู่แค่เนี้ย นะเดี๋ยวผมให้น้องผมมาไลฟ์นะพี่นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อน ลองเตรียมตัวมีอยู่แค่นี้แหละ อ่ะ
มีพลังงานบางอย่าง
นี่นะพี่นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะ พี่ครับตัวนี้ใครเก็บได้เก็บนะอันนี้คือยุคต้นของหลวงปู่จือแล้วนะรายการนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นเจริญพรล่าง เหรียญเม็ดแตงรุ่นเจริญพรล่างหลวงปู่จือนะครับนะครับออกวัดแจ้งนอกวันที่1 มกราคมปี59เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่จือเป็นเหรียญเม็ดแตงพี่ เอาเหรียญละ80 บาท อ่ะ
เหรียญละ80 บาทบองพูด
ไปเลย
นี่เอาแล้วนี่
เออไปเลย นั่นละเปิดทางให้แล้ว ทางได้
จูเซีย ใครอะ เอาเขาไม่แล้ว
แป๊บนึงนะครับพี่ พี่ไหนวะ
อ๋อเลยไปไหนละ เออเอาได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะพี่
80
เอาเน็ตพี่ไป
ไป รุ่นเดียวกัน
ปั๊ม
มาเริ่ม พี่อภิสิทธิ์ พี่มิ้ว เริ่มที่พี่อันนี้ก่อนพี่ไอโฟก่อน พระกิ่งราคา 3,200 ค่ะพี่ ไอโฟ
ไอโฟนพี่ไอโฟนหนึ่งนะครับ
ไอโฟนหนึ่งองค์ พี่มิ้ว
80ขายได้ไหม
ได้อันหนึ่ง
เดี๋ยวกำลัง
พี่มิ้วสององค์นะครับ
ข้างนอกขาย350กูขาย80เลย
เค
บาทเลย
พี่วีนะ
สาดเลย
วีรวัฒน์
พี่วีเราวัด
พี่วีรวัฒน์สามนะครับพี่
ไม่ต้องกดหนูเลย
ป๊าป๊าเป็นอะไรรู้ไหมป๊าป๊าหนาวแอร์เกินมาใช่ไหม
พี่ก้อย
ใคร
นะ
วิเชียร
พี่วิเชียน
พี่วิเชียรสองครับ
พี่วีรวัฒน์สาม จิรันธนิน
พี่ภัครดาสี่นะครับ
สบาย
รันธนิน จิรัน
พี่วิเชียนสอง พี่วิเชียนเหรอ
จิรันธนิน
ไม่ใช่พี่อะไรนะไม่
วิภา
พี่วิภาหนึ่งนะครับ
ขอหน้าไลฟ์ดิทำหน้าไลฟ์ดิยื่นโทรศัพท์หน้าไลฟ์เหมือนเดิมอ่ะ เขาจะได้เห็น ฟิล์มลุกขึ้นหยิบไป
พี่กุ้งนะครับพี่กุ้งหนึ่งนะครับ
พี่วิภาใช่ไหม ดูรูปดิคะ
จิรันธนิน
พี่จิรันธนินสองครับ
พี่วิภาองค์เดียวใช่ไหม
ใช่
อะไรนะจิรันธนิน
พี่จิรันธนิน
ฟิล์มลุกขึ้นหยิบมาพี่ไหมบุหรี่
พี่จิรันธนิน
ลมตีเหมือน
ทันปะ
พี่เชษ
ทาน
พี่เชษ
ก็อ่านไม่ออก
พี่เชษสามนะครับ
ชื่ออะไร
มด
พี่มดสามครับ
โอเค
ทัน ทันแล้วก็กด
พี่มด
พี่ธัญรัตน์หนึ่งนะครับ กับพี่กรกฎ
หมดไว้นะ
อันนี้พี่เวลากับพี่กรกฎนะ
เอาวะ
ลาย
แป๊บนึงนะครับพักที่พี่สองมังกรแป๊บนึงครับ
ได้เหรอ
พี่สองมังกรสองครับ
กรกฎ
พี่นายพลสี่ครับ นั่นหนู
ไหน
นี่กูหนาวจังวะก็อย่างเงี้ย
อยู่ไหน รู้ปะ
80
ทันไหมฟิล์ม
นายปิยะ สองนะครับ
จริงเหรอ
อืม
แล้วก็พี่พิโลม สวัสดีพี่โจ้ด้วยนะคะ
ทำไมมันไม่ขึ้นล่าสุดอะพี่
พี่วรเศรษฐ์สาม
ไม่ขึ้นนะพี่กดยังไง
พี่สุริยนต์ ทำไมกดมานั่นแหละ
ไม่ขึ้นต้องไล่ลงนะ
ได้ลองคนที่เท่าไหร่เมื่อกี้
อืม
เฮ้ยแล้วพี่กูจบของใครที่ไหนเนี่ย
ถึงพี่ปิยะเมื่อกี้
พี่ลง
เห็นยัง
ไหนพี่มันขึ้นพี่อัสดาเลยอะ
แล้วก็หนุน
พี่ลง
เมื่อกี้พี่นายพลใช่ป่ะฟิล์ม
อืม
นายพลพี่นายพล
ทันไหม
พี่นายพลสี่ป่ะเมื่อกี้ฟิล์ม
เสร็จแล้วพี่ปิยะสอง
ใช่
พี่ปิยะสอง
แล้วก็พี่พิรมสองค่ะ
พี่พิรมสอง
พี่อาสดะสอง
พี่อาสดะสองอ๋อพี่กดแล้วมันเด้งใช่มันเด้ง
พี่สุริยนต์สอง
พี่สุริยนต์บุญลือบุญอืออือ
บนเรือ
สอง
ใครวะ อะไรเออหมดเลย
เอออ่ะจดเลย
ไหน
มีไหมมาพี่
ใครนะ ใครนะล่าสุดใครนะ
พี่สุริยนต์
สุริยนต์
บุญเอือ
บุญเอื้อ ไป
แล้วก็พี่วรเศรษฐ์สาม
ลุก
มันโยนอยู่ ไม่ถึง
แป๊บนึงพี่ผมมาแล้ว
สุริยนต์ใช่ไหม
สุดยอด
ต่อไปใครบ้างพี่พี่วรเศรษฐ์3ครับ พี่วรเศรษฐ์3ขอโทษทีพี่ผมไปธุระมา พี่วรเศรษฐ์3ครับ
สองใช่ไหม
พี่สุริยนต์สอง พี่วรเศรษฐ์สาม
อ่ะ ก็ไม่มีละเหลือ4องค์สุดท้าย เหลือ4องค์สุดท้าย
พี่ทีเชื่อค่ะถามว่ารุ่นอะไรครับ
รุ่นอะไรครับ อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่จือปี58พี่ เหรียญเม็ดแตงรุ่นเจริญพรล่างหลวงปู่จือปี58เบี้ยแก้ปู่ศิลาหมดยัง เบี้ยแก้ปู่ศิลา250 บาทพี่เบี้ยแก้หลวงปู่ศิลาตัวละ250เหลืออยู่ไม่กี่ตัวพี่จะหมดแล้วชุดนี้ก็ไม่มีแล้ว
ค่ะแล้ว 900ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ก้าวรวยไปแล้ว
มาต่อไปข้างล่างนี้
หลวงปู่ศิลาต่อเหรอ
เนี่ย
ไอตัวนี้ไม่ขายตัวนี้เก็บเลยตัวนี้เก็บไป
เก็บเหรอ
ตรงไหน
ยังไง
หืม
อยู่แดงแล้วผู้หญิง
อ่ะพี่มิวรับ โอเค เอาไปพี่มิวสี่องค์ แป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปปู่ศิลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ หลวงพ่อเมียนอีกรอบหนึ่ง มีใครรู้จักหลวงพ่อเมียนพี่เอาไวๆนะพี่เชื่อผมนะว่าข้างนอกเล่นกันดอกแล้วเป็น ตอนที่ช่วงนั้นที่รอบหลวงพ่อเมียนแรงๆเขาเล่นกันดอกละ 1,500 นะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เช็คราคาตอนนั้นนะ ต่อจันทบุรี250
ต่อจันทบุรี250
พี่เอาไวๆนะผมเหลือผมมีแค่10ดอกเองนะเนี่ย รายการเนี่ย เป็นตะกรุดพี่ เป็นตะกรุดของหลวงพ่อเมียนกัลยาโนครับนะวัดบางจะเนียงเป็นตะกรุดโทนนะครับเป็นตะกรุดโทนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี วันที่5 เมษายนปี57หรือเรียกว่าตะกรุดขุนแผนออกศึก ผมบอกไว้ก่อนนะสวยมากนะ
นะปิด
ตอนนั้นเล่นกันดอกละ 1,500 ถึง 1,800 เลยนะ ตอนที่รอบพ่อเมียนแรงๆอ่ะ เอาออกวัด499ออกวัด500เอา350 บาทมีอยู่10 ดอกนะ350 บาท
หยิบมาไหมยัง
ป้าไฟมันส่องตาป้าว่ะป้าก็หันไปทางนู้นหน่อย
แสงไม่แย้งแสงตาย
จ้า
พี่จินซูซูกิ1ชุด อ่ะพี่กชกร1ดอก
ที่จริง
พี่สิริชา1ดอก
ราคาเท่าไหร่นะพี่
350
ที่กดชกรเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ พี่สิริชา1ดอกไปยัง
อืม
พี่วิเชียร1ดอก พี่สารวุฒิกองกำ1ดอก พี่ PAM 1ดอก มีอีกไหมครับ พี่หลวงพ่อเมียนนะครับ ตะกรุดดอกหนึ่งประมาณฝ่ามือเลยนะพี่ ตะกรุดโทนหลวงพ่อเมียนนะครับรุ่นขุนแผนออกศึก ไม่มีผ่าน เดี๋ยวจะรู้ซึกนะพี่นะ หลวงปู่ศิลาต่อครับได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ มีใครรู้จักพระสมเด็จเสาห้าบ้างไหมครับ สมเด็จเสาห้าหลวงปู่ศิลา รายการโอ้โหกล่องมาถึงก็แตกเลย รายการนี้ครับเป็นพระสมเด็จรุ่นเสาห้าเนื้อผงเก่านะครับรุ่นแรกปี63หายากมากแล้วข้างนอกขายกันองค์ละ700 600 700 800อ่ะรุ่นแรกนะไม่ใช่รุ่น2ท่านรุ่น2จะเป็นเนื้อสีดำนะ อันนี้รุ่นแรกปี63รุ่น1ปี63ไอ้เหี้ยที่แล้วขายองค์ละ650ขาย650ก็ขายได้นะเนี่ย เพราะมันเป็นรุ่นแรกนะถ้ารุ่น2จะเป็นเนื้อสีดำๆนะ เอาไงดีวะ
PAN
เอาองค์ละ500แล้วกันเอา ลองขายดูนะครับเที่ยวที่แล้วขาย650หมดไปลังนึงอะพี่เชื่อไหมแต่รอบนี้เอา500แล้วกันนะไม่รู้จะมีคนซื้อไหม เอามา
เอ้าทำไมไม่ทำอะไรให้เสร็จก่อนนะ
ขึ้นมาเลยแป๊บเดียว
ขึ้นมา